สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการใช้งานฟังก์ชัน ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มด้วย ID นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นการ ดึงเพื่อนของเราที่เรามีใน Facebook นะครับ เข้าไปในกลุ่มนะครับด้วย ID ของเพื่อนนะครับ ซึ่ง การดึงคนเข้ากลุ่มนะครับ ถ้าดึงมากไปเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นนะครับ ผมแนะนำให้ดึงเฉพาะ ID เพื่อนที่เขาต้องการเข้ากลุ่ม เท่านั้นนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คลิกที่ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือใส่ ID กลุ่มของเรานะครับ เราไม่สามารถไปดึงคนจากกลุ่มอื่นนะครับมาเข้ากลุ่มเราได้ เราทำได้แค่ดึงเพื่อนของเรานะครับ เข้ากลุ่มที่เราเป็นแอดมินนะครับได้ หรือว่าเป็น ไม่ใช่กลุ่มเราก็ได้นะครับเป็นกลุ่มใครก็ได้นะครับ ที่เราอยากดึงเพื่อนของเรานะเข้ากลุ่มนะครับ แต่ในนี้ก็คือ เป็นกลุ่ม ของเรานะครับ ที่เราจะดึงเพื่อนเข้ากลุ่ม ย้ำอีกครั้งนะครับ เราไม่สามารถ ดึงคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยเข้ากลุ่มของเราได้นะครับ เช่น จะไปเอากลุ่มนู้น มาดึงเข้ากลุ่มของเราแบบนี้ไม่ได้นะครับ <coughs> วิธีการใช้งานนะครับ ก็ ไปเข้ากลุ่มของเรานะครับ แล้วก็ เมื่อเข้ากลุ่มนะครับ มันจะมี ID กลุ่มนะครับ ให้ Copy ตรงนี้มาเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อกลุ่มมันจะไม่มี ID ตรงนี้นะครับ ให้ Copy มานะครับ แล้วก็ มาคลิกที่ดู ID นะครับ แล้วก็มาวางกดตกลง เสร็จแล้วก็เอา ID นะครับ มาใส่เลย แต่ถ้าใคร มี ID แบบนี้นะครับ ก็ Copy มาใส่ในช่องนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปใส่ในดู ID จากนั้น delay นะครับแนะนำว่าควรจะใส่อย่างน้อยสัก 20 วินะครับ แล้วก็ดึงเข้าไม่เกิน 300 คนนะครับ ต่อวันนะครับ 300 ถึง 500 คนต่อวันนะครับ เพราะถ้าเราดึงเขาเข้ามากเกินไปนะครับ หรือถี่หรือเร็วเกินไปเนี่ย Facebook มันอาจจะบล็อกได้นะครับ บล็อกยังไงก็คือเช่น กลุ่มเราเนี่ยปกติก็เป็นกลุ่มธรรมดานะครับ เวลาเราดึงคนเข้าเนี่ย ก็จะดึงคนเนี่ยเข้าได้เลยนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องกดรับอะไร แต่ถ้า Facebook มันมองเราเป็นสแปมแล้วนะครับ เวลาเราดึงเขาเข้ากลุ่มเนี่ยจะเป็นการส่งคำเชิญไปแทน เขาต้องกดยอมรับก่อนที่จะเข้ากลุ่ม ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าดึงคนเข้ากลุ่มแล้วทำไมตัวเลขมันไม่ขึ้น นั่นเพราะว่ามันมองคุณเป็นสแปมครับ อาจจะปล่อยไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ เพื่อให้ Facebook ไม่มองสแปมแล้วนะครับ แล้วก็ลอง test ดึง ไอ account ของเราเข้ากลุ่มดูครับว่าสามารถดึงเข้าแล้วมันตัวเลขมันเพิ่มหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ผมสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ จะ test ให้ดูนะครับ กลุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีสมาชิก 2 คนนะครับ ผมก็มาที่ Extract ID เพื่อนนะครับ ซึ่งจะดู ID ของเพื่อนเรานะครับ ตอนนี้มีเพื่อนในนี้อยู่ 2,561 คนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง เฟซนี้นะครับ จะมีเพื่อนอยู่ 2,736 คนนะครับ แต่เวลาดึงมาได้เนี่ย มันจะดึงมา 2,561 คนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงความจริง 200 100 200 คนนะครับ คือบางเฟซเนี่ยเขาอาจจะตั้ง private หรือว่าโดนบล็อกไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถดึงมาได้ มันจะดึงมาแต่ account ที่จะใช้ได้นะครับ เมื่อดึงมาแล้วนะครับ แล้วก็ copy ID เพื่อนมานะครับ จะเอากี่คนก็แล้วแต่นะครับ ในนี้ผมจะลอง test สัก 5 คนให้ดูนะครับ เอา ID มาใส่นะครับ แล้วก็ตั้ง delay ตรงนี้อย่างต่ำควรจะ 20 นะครับ 20 วิต่อคนนะครับ ซึ่งถ้าเร็วกว่านี้โอกาสที่จะโดนบล็อกมันได้นะครับ จากนั้นกดเริ่มดึงเพื่อนเข้ากลุ่มนะครับ มันก็จะเริ่มดึงนะครับ ทีนี้เราไปดูกลุ่มนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็น 3 คนแล้วนะครับ
แล้วก็รอประมาณอีก 20 วินาทีครับ ก็จะมีอีกคนนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้า
ตัวเลขคุณดึงแล้วเนี่ยมันขึ้นเรียบร้อยแต่ตัวเลขมันไม่ขึ้นนะครับ นั่นก็แสดงว่า กลุ่มนั้นนะครับมันโดนมองเป็นสแปมอาจจะ หยุดดึงคนเข้ากลุ่มสัก อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ เพื่อให้มันไม่มองเป็นสแปมก่อน แล้วก็กลุ่มมาใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะถ้าเราเป็นสแปมแล้วเนี่ยเวลาดึงคนเข้าเนี่ยคือเราดึงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดึงเข้าเลย มันจะเปลี่ยนเป็นการส่งคำเชิญหาเขาแทน เขาต้องกดยอมรับก่อน เขาถึงจะตัวเลขตรงนี้ถึงจะขึ้นนะครับ แต่ถ้า กลุ่มนั้นปกตินะเวลาเราดึงใครเข้ากลุ่มนะ มันก็จะดึงเข้าทันทีนะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ